สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดครับครับพี่น้องครับวันนี้ก็สิออกมาพามาเบิ่งแดดเนาะพี่น้องแดดช่วงนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับพี่น้องแดดสิบเอ็ดโมงครับ อ่าอันนี้เป็นแปลงนะครับเข่านะครับข้าวญี่ปุ่นนะครับพี่น้องกำลังเริ่มแตกกอเริ่มเขียวครับอ่าวันนี้วันนี้สิพามาเบิ่งกอนะครับพี่น้องครับเป็นพลังงานน้ำแสงอาทิตย์อยู่พี่น้อง ให้พี่น้องมาเบิ่งนี่มันไหลไฟมันไหลแห้งนี่พี่น้องพิสูจน์เอานะครับแบบนี้เลยครับนี่ โจกโจกนี่แหละสิครับ เป็นท่อขนาดสี่นิ้วนะครับพี่น้องเป็นท่อใยหินนะครับ ท่อใยหินนะครับ ท่อขนาดสี่นิ้วนี่พี่น้องเบิ่งน้ำ แบบนี้เลยพี่น้องเต็มท่อเลยนี่ครับนี่ เต็มท่อเลยนี่พี่น้องเบิ่ง สูบมาแตะไกลเติบเลยพี่น้อง ระยะก็ประมาณ แต่ปุ่นมาฮอดที่ประมาณ ฮอดลงฮอดพุ่นกันสิประมาณ เจ็ดสิบเมตรได้อยู่พี่น้องระยะทางเจ็ดสิบเมตรนะครับจากนี่เลยนะผมสิพาไปเบิ่งนี่ น้ำไหลแห้งๆนี่เลยนี่พี่น้อง มาเบิ่งครับ นี่ ระยะทางเจ็ดนี่ผมฝังทอมานี่ผมก็ฝังแต่ตะกี้ใส่สายยางพี่น้องใส่สายยางวันนี้ มันก็ถือแดดถือหยังกับผุเปลี่ยนสายยางอยู่บ่เซาแล้วก็ หมาน้ำครับหมาน้ำกัดสายยางได้ฝังแบบนี้นี่ครับพี่น้อง นี่ ใส่วิธีการได้ฝังเลย นี่พี่น้อง ฝังปุ๊บนะครับ นี่แหละ มายานะครับมือเศร้านี่มายานะครับไปแบบนี้แหละ นี่ฝังนะครับหลอด เพราะนี้นี่พี่น้อง แลนมาที่นี่ครับสองแผงนะครับแค่นี้แหละสองแผง สองแผงแค่นี้เลยไม่มีวงจรอะไรมีเบรกเกอร์หนึ่งตัวแค่นั้นนะครับ นี่ ไหลไปนี่ครับหลอดพื้นไหมพี่ หลอดพื้นไหมพี่พี่น้อง หลอดมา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  พี่ครับ คุณอยู่ต่ำๆหมุนพี่น้อง นั่นรถไถ นะครับไว้ถ้าสูบน้ำมัน ต้องการ น้ำแบบเร่งด่วนพี่น้อง แล้วปุ๊บคุณ ลงบีกคุณ ประมาณเจ็ดสิบเมตร นะครับมันประมาณร้อยเมตรนะ ดูสิเจ็ดสิบเมตรครับ ส่งไกลเติบด้วยพี่น้อง แบบนี้เลยครับ อัตราน้ำที่ได้แบบเมื่อกี้แบบที่เห็นเลยครับพี่น้อง นี่แหละเอา ชุดนี้ผมลงทุนอยู่ประมาณ หันบ่รวม บ่รวมสายขลอแกแลก็อยู่ประมาณหมื่นสองครับพี่น้อง ปั๊มไดโวขนาดสี่ นิ้วครับ อ่า ปั๊มไดโวขนาดสี่นิ้วนะครับกับแผงสองแผงนะครับ แผงโซล่าขนาด อ่า หกร้อย วัตต์นะครับ เป็น mono half cell นะครับ เป็นแบรนด์ที่ผลิตในไทยนะครับให้กำลังวัตต์ดีนะครับ พิสูจน์แล้วฤดูกาลที่แล้วปีนี้ผมก็เอามา ซื้ออีกชุดหนึ่งเลยครับ เนี่ยได้น้ำแบบนี้พลังงานฟรีๆ อ่าให้พี่น้องเบิ้งนี่ น้ำไหลแบบนี้นี่ จากจากที่หาได้ที่ไหนครับพลังงานฟรีครับอ่ะวันนี้ก็ฝากให้พี่น้องติดตามนะครับ กับชุดแผงโซล่าเซลล์ครับ พูดน้ำล้นทางนะครับ